สวัสดีครับ พบกับผมธันวาศรีสุภาพจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชน จะทำให้หลายคนนะครับเข้าใจรากเหง้าและก็วิถีชีวิตของชุมชนมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นักข่าวพลเมืองจะพาไปค้นหาคำตอบ เกี่ยวกับที่มาของชื่ออำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งเป็นอีกพื้นที่สำคัญระหว่างชายแดนไทยพม่าครับ ไปติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมือง คุณธินพัฒน์ ภัทรเกียรติทวี ทีมโพควา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหนึ่งในชาวชุมชนบ้านท่าสองยางครับ
ท่าสองยาง ชื่อนี้หลายคนคงรู้จักดี แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จัก แต่ก็อาจคุ้นหูมาบ้างแล้ว ท่าสองยางเป็นชื่อของอำเภอและหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก ที่ผ่านมา เด็กวัยหนุ่มสาวที่กำลังเติบโต รวมไปถึงบุคคลภายนอก มักตั้งคำถามเสมอว่า ทำไมบ้านท่าสองยาง ตำบลท่าสองยาง ไม่ได้อยู่ในบริเวณที่ตั้งเดียวกับอำเภอ และอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญคือ แล้วคำว่า ท่าสองยาง มีประวัติความเป็นมาอย่างไร
ท่าสองยางที่สังกะแตปะน่ะมียางสองครอบครัวย้ายมาอยู่หั่นจากที่ไหนมาก็บ่ฮู้เนาะมาอยู่ที่หั่นสองครอบครัวที่สังกะแตหลายจวางปะนะสูบจวางปะน่ะนั่นน่ะเพิ่นเลยห้องท่าสองยางท่าสองยาง แล้วก็ทีหลังมาปู่ตะวาป้อของปู่โยน่ะมาสร้างศาลาสร้างวัด แล้วก็สร้างโรงพักไปก็เลยย้ายข้ามมาอยู่ในเพแถมหมู่ยางไปห้องกระแตกระแตเนี่ยนี่สังกะแตสังกะแตสมัยโบราณน่ะพระเจ้าว่าต้นยางสองต้นพระเจ้าที่นี่ก็มาห้องกันที่หลังนะปั้นท่าสองยางยางสองชั่วของครอบครัวย้ายมาอยู่ไร่จวางที่ว่านั่นกะ
ปู่ย่าตาปู่พ่อเฒ่าแม่หม่อนมาก็ฟังอันเมื่อผมหูเรื่องหุ่นลาวมาก็คนว่ามียางมาอยู่สองครอบครัวตั้งยางนี่คนไทยที่บ่ได้ก่อบ่ได้สร้างขึ้นมาสักอย่างแต่ก่อนนี่เป็นวัดโรงเรียนกิ่งอำเภอโรงพักสะพานที่เป็นว่ายางมาสร้างทั้งหมดละ
ก่อนปีพ.ศ. 2491 บ้านท่าสองยาง มีฐานะเป็นกิ่งอำเภอ อยู่ในการปกครองของอำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และในปีพ.ศ.
1991 กิ่งอำเภอท่าสองยาง ได้โอนมาขึ้นอยู่ในการปกครองของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และต่อด้วยอำเภอแม่ระมาด จนกระทั่งปี พ.ศ. 2501 กิ่งอำเภอท่าสองยางได้รับยกฐานะเป็นอำเภอท่าสองยาง หากเรื่องราวเหล่านี้ ถูกถ่ายทอดให้กับเด็กๆในชุมชนที่กำลังเติบโต หรือบุคคลต่างๆที่สนใจ จะสามารถทำให้เกิดความเข้าใจ และเห็นคุณค่าของถิ่นฐานกำเนิด ได้ด้วยความสำนึกรัก และภูมิใจในถิ่นฐานกำเนิดของตน นักข่าวพลเมืองโพควา รายงาน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นักข่าวพลเมืองสื่อสารกับเรานะครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมืองได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ แล้วกลับมาพบกับนักข่าวพลเมืองได้ใหม่ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยงไทย PBS สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ